ได้เลยครับ ครั้งนี้ผมจะทำมันให้สำเร็จ เชื่อมือผมได้เลยครับ เดี๋ยวผมจัดการไอ้คนนี้เองครับ อะไรมันอยู่ข้างในวะ ลองเปิดดูหน่อยแล้วกัน ฮัลโหลครับนาย
นี่แกทำงานพลาดอย่างนั้นเหรอ
อุ้ย
ฉันอุตส่าห์ไว้ใจให้แกทำงานนี้ทำไมถึงพลาดได้ ไม่เป็นไร แต่คราวนี้ต้องทำให้มันสำเร็จให้ได้ เข้าใจไหม
ได้เลยครับ ครั้งนี้ผมจะทำมันให้สำเร็จครับเจ้านาย เชื่อมือผมได้เลยครับเจ้านาย เดี๋ยวผมจัดการไอ้คนนี้เองครับ <laughs> ผู้ชายคนนี้สินะ ที่เราต้องจัดการน่ะ รอขนาดเนี้ยต้องเป็นขวากหนามให้เจ้านายแน่ๆเลยโถ่เอ้ยไอ้หนุ่มแกไม่น่ามาจบชีวิตอย่างนี้เลยแต่เอาวะเจ้านายสั่ง ก็ต้องทำตามเลยเว้ย <laughs> เสร็จแน่ ฮึม เฮ้ยอืม <laughs> เสร็จแน่ผู้ชายคนนี้ ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ เฮ้ยไม่ใช่นี่มันไม้สังหารคู่ใจเรานี่หว่าโอ้ เฮ้ย เอาละ เรามีภารกิจต้องฆ่าคนอยู่ไหวละ <laughs> เฮ้ย ทำไมมันดูเงียบๆวะ หรือว่าไม่มีคนอยู่บ้านอืมแอบไปปีนหน้าต่างหลังบ้านดีกว่า <laughs> เฮ้ย เฮ้ย อะไรมันอยู่ข้างในวะ ลองเปิดดูหน่อยแล้วกัน เฮ้ย นี่มันเปรตมือดำนี่หว่า ข้าไม่กลัวหรอกเจ้าไม่รู้ซะแล้วว่าข้าเนี่ยเป็นใคร <laughs> เจ้าทำอะไรข้าไม่ได้หรอกเพราะข้ามีนี่ถุงตด <laughs> รับรองว่าแกเดี๋ยวเหม็นเต็มถังขยะแน่ <laughs> เฮ้ยไม่ได้ผลว่ะอย่างนี้ต้องใช้ระเบิดซะแล้ว <laughs> เฮ้ย เอาเฮ้ยอะไรวะนี่ก็ยังไม่ได้ผลอีกเหรอ <laughs> อย่างนี้ต้องเจอไม้ตายสุดท้ายนั่นก็คือนี่ ไม้ช็อตพิฆาต <laughs> เตรียมตัวไว้ให้ดีเถอะ เฮ้ย <laughs> ชาร์จพลังเสร็จแล้ว เสร็จแน่ <laughs> ยา โอ้ย ยา โอ้ยอะไรในบ้านหลังนี้เนี่ยพลาดอีกแล้วโอ้ย ไม่ทงไม่ทำมันแล้ว